นิทานเรื่อง ยอดชายนักล่าจระเข้ตำนานแห่งคลองกระบือ ณ คลองกระบือ คลองสายใหญ่ที่ไหลคดเคี้ยวผ่านหมู่บ้านเล็กๆ อันเงียบสงบ ชื่อยอดชายเป็นที่รู้จักกันดี ไม่ใช่เพราะรูปงามหรือฐานะร่ำรวย แต่เป็นเพราะความสามารถอันน่าทึ่งในการปราบจระเข้ ด้วยวัยเพียง ยี่สิบห้า ปี ยอดชายมีประสบการณ์ล่าจระเข้มานานนับสิบปี ตั้งแต่ช่วยพ่อออกเรือหาปลา และครั้งแรกที่ได้เห็นความดุร้ายของมัน เขาก็รู้ทันทีว่า นี่คือสิ่งที่เขาต้องเผชิญและปกป้องหมู่บ้าน คลองกระบือในอดีตอุดมสมบูรณ์ไปด้วยปลาและกุ้ง แต่ไม่กี่ปีมานี้ จระเข้ตัวมหึมาชื่อไอ้ด่างได้ปรากฏกายขึ้น ไอ้ด่างไม่ใช่จระเข้ธรรมดา มันมีเกล็ดสีคล้ำปนด่างขาวที่กลางหลัง ขนาดใหญ่กว่าจระเข้ทั่วไปถึงสองเท่า และมีเขี้ยวแหลมคมราวกับมีด ด้วยความฉลาดแกมโกงและความดุร้ายที่ไร้เทียมทาน ไอ้ด่างได้สร้างความหวาดกลัวไปทั่ว ชาวบ้านไม่กล้าออกไปจับปลา เด็กๆไม่กล้าลงเล่นน้ำ ชีวิตความเป็นอยู่ของทุกคนถูกคุกคามโดยสัตว์ร้ายตัวนี้ ยอดชายเองก็ได้รับผลกระทบจากไอ้ด่าง เขาสูญเสียเพื่อนสนิทหลายคนจากการโจมตีของมัน และบางครั้งไอ้ด่างก็ถึงขั้นโผล่มาใกล้ๆท่าเทียบเรือของหมู่บ้าน ความโกรธแค้นและความมุ่งมั่นที่จะปกป้องหมู่บ้านจุดประกายในใจยอดชาย เขาใช้เวลาหลายเดือนในการศึกษาพฤติกรรมของไอ้ด่าง เรียนรู้เส้นทางออกล่าเหยื่อ จุดซ่อนตัว และแม้กระทั่งเสียงคำรามของมัน วันหนึ่ง เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ลูกสาวของกำนันวัยห้าขวบ ถูกไอ้ด่างลากลงไปในน้ำ ขณะกำลังเล่นอยู่ริมคลอง เสียงกรีดร้องของเธอทำให้ชาวบ้านแตกตื่น ยอดชายไม่รอช้า เขาคว้าหอกคู่ใจและกระโดดลงไปในน้ำทันที ชาวบ้านพยายามห้ามแต่ก็ไม่ทัน ใต้น้ำนั้นมืดมิดและเย็นเยือก ยอดชายแหวกว่ายไปตามกระแสน้ำ มองหาเงาตะคุ่มของไอ้ด่าง ในที่สุดเขาก็เห็นมัน มันกำลังงับร่างเล็กๆของเด็กหญิงไว้ในปากอย่างแน่นหน้า ยอดชายไม่ลังเล เขาพุ่งตัวเข้าไปหาไอ้ด่าง พยายามใช้หอกแทงเข้าไปในดวงตาของมัน แต่ไอ้ด่างนั้นไวกว่าที่คิด มันสะบัดหางอย่างแรง ทำให้ยอดชายกระเด็นออกไป ยอดชายกัดฟันสู้ เขาพยายามว่ายกลับเข้าไปหาไอ้ด่างอีกครั้ง ในขณะที่ไอ้ด่างกำลังจะงับร่างเด็กหญิงให้แน่นกว่าเดิม ยอดชายตัดสินใจทำในสิ่งที่บ้าบิ่นที่สุด เขาพุ่งเข้าใส่ไอ้ด่าง และใช้มือเปล่าเปิดปากมันออก เพื่อให้เด็กหญิงเป็นอิสระ เขี้ยวแหลมคมของไอ้ด่างข่วนแขนของเขาจนเลือดไหล แต่ยอดชายไม่สนใจ เขาจ้องเข้าไปในดวงตาของสัตว์ร้าย และด้วยแรงทั้งหมดที่มีอยู่ เขาก็พุ่งหอกเข้าไปในดวงตาของมันอย่างสุดกำลัง ไอ้ด่างดิ้นรนอย่างรุนแรง มันสะบัดร่างไปมาในน้ำจนเกิดคลื่นยักษ์ ยอดชายถูกกระแทกไปมาจนเกือบหมดสติ แต่เขาก็กอดร่างของเด็กหญิงไว้แน่นไม่ปล่อย ในที่สุด ไอ้ด่างก็อ่อนแรงลง มันจมดิ่งลงสู่ก้นคลอง ทิ้งไว้เพียงความเงียบสงัด ยอดชายค่อยๆ พยุงร่างที่บอบช้ำของตัวเองและเด็กหญิงขึ้นสู่ผิวน้ำ ชาวบ้านที่รออยู่บนฝั่งต่างก็พากันวิ่งเข้ามาช่วย เด็กหญิงปลอดภัยแล้ว แม้จะอยู่ในอาการตกใจและบาดเจ็บเล็กน้อย แต่เธอก็รอดชีวิต วันนั้น ยอดชายได้รับการยกย่องเป็นวีรบุรุษของหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างก็พากันมาเยี่ยมเยียน มอบอาหารและคำขอบคุณจากใจจริง คลองกระบือกลับคืนสู่ความสงบสุขอีกครั้ง ชาวบ้านกลับมาออกเรือหาปลา เด็กๆกลับมาเล่นน้ำ เสียงหัวเราะและความสุขกลับมาสู่หมู่บ้านเล็กๆ แห่งนี้ ถึงแม้จะมีรอยแผลเป็นบนแขนเป็นเครื่องเตือนใจถึงการต่อสู้ครั้งนั้น ยอดชายก็ไม่เคยเสียใจที่ได้ทำในสิ่งที่เขาทำ เพราะเขารู้ดีว่า เขามีหน้าที่ในการปกป้องผู้คน และนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ชื่อของยอดชายนักล่าจระเข้ก็กลายเป็นตำนานเล่าขานกันไปทั่วคลองกระบือ และเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญ การเสียสละ และความรักที่มีต่อผู้คนในหมู่บ้าน
แต่คลองกระบือกลับมาเงียบสงบได้ไม่นานนัก ไม่ถึงปีหลังจากเหตุการณ์สยองขวัญครั้งนั้น ข่าวลือเรื่องไอ้ด่างที่ยังมีชีวิตก็แพร่สะพัดอีกครั้ง ชาวบ้านเริ่มเห็นร่องรอยของจระเข้ยักษ์ทั้งรอยเท้าขนาดใหญ่ บนโคลนเลนริมฝั่ง และซากปลาตัวเขื่องที่ถูกกัดขาดครึ่ง การปรากฏตัวของมันอีกครั้ง สร้างความหวาดกลัวระลอกใหม่ ยิ่งไปกว่านั้น ไอ้ด่างยังดูเหมือนจะฉลาดขึ้น มันไม่ปรากฏตัวให้เห็นง่ายๆ และเคลื่อนไหวอย่างเงียบเชียบ ทำให้การตามรอยยากกว่าเดิมหลายเท่า แล้วเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น ก็ซ้ำรอยเดิม มีชาวบ้านหาปลาหายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย ตามมาด้วยการหายไปของสัตว์เลี้ยงในหมู่บ้านอีกหลายตัว ความหวาดกลัวถึงขีดสุด เมื่อมีคนเห็นเงาตะคุ่มขนาดใหญ่ในคลองยามค่ำคืน รอยแผลเป็นที่ดวงตาของไอ้ด่าง จากการต่อสู้ครั้งก่อน ทำให้ชาวบ้านมั่นใจว่า มันคือจระเข้ตัวเดิมที่กลับมาแก้แค้น ยอดชายเองก็รู้สึกได้ถึงภัยคุกคาม เขารู้ดีว่าไอ้ด่างไม่ได้ตาย เพียงแค่บาดเจ็บสาหัส ครั้งนี้มันกลับมาพร้อมความดุดันและประสบการณ์ที่มากขึ้น ยอดชายตระหนักว่า การเผชิญหน้ากันซึ่งซึ่งหน้าอาจไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุดอีกต่อไป เขาจึงเริ่มคิดค้นวิธีที่จะจับไอ้ด่างให้ได้ โดยไม่ให้มีใครต้องตกเป็นเหยื่ออีก
ยอดชายใช้เวลาหลายวัน เดินสำรวจริมคลอง สังเกตพฤติกรรมของไอ้ด่างอย่างละเอียด เขามุ่งเน้นไปที่จุดที่ไอ้ด่างมักจะขึ้นมาพักผ่อน หรือบริเวณที่น้ำตื้นเหมาะแก่การซุ่มโจมตี และในที่สุด เขาก็พบจุดที่เหมาะสม ใต้ต้นมะกอกขนาดใหญ่ที่ยื่นกิ่งก้านลงไปในน้ำ เป็นที่ที่ไอ้ด่างมักจะขึ้นมาอาบแดด ด้วยความช่วยเหลือจากชาวบ้านผู้กล้าหาญไม่กี่คน ยอดชายเริ่มสร้างกับดักขนาดยักษ์ พวกเขานำไม้ซุงขนาดใหญ่มาวางเรียงกันเป็นโครงสร้างที่แข็งแรง ก่อร่างเป็นคล้ายกรงขนาดใหญ่ริมตลิ่ง โดยมีทางเข้าที่ออกแบบมาให้ไอ้ด่างเข้าไปได้ แต่ไม่สามารถออกมาได้ง่ายๆ ภายในกรงนั้น ยอดชายนำซากหมูตัวเขื่องที่ส่งกลิ่นคาวล่อใจวางไว้เป็นเหยื่อ และเหนือสิ่งอื่นใด เขาติดตั้งกลไกบางอย่างที่เมื่อไอ้ด่างเข้ามาในกับดัก และงับเหยื่อ ประตูไม้ซุงก็จะปิดลงทันที หลายคืนผ่านไปอย่างเชื่องช้า ไอ้ด่างยังคงระมัดระวังตัว มันวนเวียนอยู่ใกล้กับดัก แต่ก็ไม่ยอมเข้าไป ยอดชายไม่ย่อท้อ เขายังคงเฝ้ารออย่างอดทน และในคืนที่มืดมิดและฝนพรำ คล้ายกับโชคเข้าข้าง ไอ้ด่างก็เผยตัว มันถูกกลิ่นคาวของเหยื่อล่อลวงให้คลานเข้าไปในกับดักช้าๆ เสียง กึก ดังสนั่นเมื่อกลไกทำงาน ประตูไม้ซุงปิดลงอย่างรวดเร็ว ขังร่างมหึมาของไอ้ด่างไว้ในกรง เสียงคำรามกึกก้องด้วยความโกรธเกรี้ยวของไอ้ด่างดังไปทั่วคุ้งน้ำ มันพยายามดิ้นรนอย่างบ้าคลั่ง ใช้หางฟาดฟันกับไม้ซุงจนเกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหว แต่กับดักที่ยอดชายสร้างขึ้นนั้น แข็งแรงเกินกว่าที่มันจะทำลายได้ ชาวบ้านที่ได้ยินเสียงต่างพากันวิ่งกรูกันมาดู พวกเขามองเห็นร่างของไอ้ด่างถูกขังอยู่ในกรง ด้วยความตื่นเต้นและโล่งอก วันรุ่งขึ้น ชาวบ้านต่างมารวมตัวกันที่ริมคลองเพื่อดูไอ้ด่างในกรง พวกเขาตะลึงกับขนาดของมัน และรอยแผลเป็นที่ดวงตาที่ยืนยันว่ามันคือตัวเดียวกันที่กลับมาแก้แค้น ยอดชายตัดสินใจที่จะไม่ฆ่ามัน แต่จะนำมันไปปล่อยในที่ห่างไกลจากผู้คน เพื่อไม่ให้มันกลับมาทำร้ายใครได้อีก ด้วยความร่วมมือจากหลายคน ไอ้ด่างถูกยกขึ้นจากกรงและมัดอย่างหนาแน่น จากนั้นก็นำขึ้นเรือขนาดใหญ่ไปยังพื้นที่ป่าลึกที่ห่างไกลจากชุมชนผู้คน เมื่อไปถึงที่หมาย ยอดชายเป็นคนแกะมัดมันด้วยตัวเอง และเฝ้าดูไอ้ด่างคลานหายเข้าไปในพงหญ้ารกทึบอย่างเงียบๆ คลองกระบือกลับมาสงบสุขอย่างแท้จริงในที่สุด การจับไอ้ด่างครั้งนี้ไม่ใช่แค่ชัยชนะของยอดชาย แต่เป็นชัยชนะของชาวบ้านทุกคนที่ร่วมกันเอาชนะความหวาดกลัวและภัยคุกคาม ยอดชายยังคงใช้ชีวิตอยู่ในหมู่บ้าน เป็นที่เคารพและเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและความเฉลียวฉลาด ตำนานของยอดชายนักล่าจระเข้จึงถูกเล่าขานต่อๆกันไปจากรุ่นสู่รุ่น ในฐานะวีรบุรุษ ผู้ปกป้องคลองกระบือให้กลับคืนสู่ความสงบสุขอีกครั้ง